อัปเดตนะครับเรื่องราวของเบนจามินเซสโกนะครับกับสโมสร manchester ยูไนเต็ดนะครับ สโมสร manchester ยูไนเต็ดนะครับสามารถเซ็นสัญญากับเบนจามินเซสโกได้ในราคา 39 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสถานการณ์ในปัจจุบันของเบนจามินเซสโกที่ไลป์ซิกในวันนี้นะครับเขาต้องการย้ายทีมออกไปนะครับเพื่อต้องการเวลาลงเล่นนั่นเองนะครับลักษณะของเบนจามินเซสโกนะครับก็คล้ายกับติโม เวอร์เนอร์นั่นแหละนะครับที่ไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับตัวของลุยส์โอแพนด้านะครับกลายเป็นกองหน้าถาวรของไลป์ซิกไปแล้วนะครับเขามีการยิงประตูที่สม่ำเสมอมากกว่าเซสโก้นั่นเองนะครับเซสโก้นะครับ manchester ยูไนเต็ดนะครับสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ในราคา 39 ล้านปอนด์นะครับท่านสามารถฟังข่าวแมนยูฉบับเต็มได้นะครับในลิงก์ข้างล่างนะครับคลิกได้เลยนะครับขอบคุณครับ